ช่วงรีวิว
ปล่อยของ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่รถโฟกัสนะคะ เรื่องรถไว้ใจเราสาขาตรงข้ามโลตัสลพบุรี วันนี้สวัสดีคุณแม่หอมด้วยนะคะวันนี้มารับรถกับเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นนิสสันอเมร่า
ค่ะ
สีขาว
ค่ะ
สวยมากๆเลย เดี๋ยวถามคุณแม่นิดนึงว่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เกษตรกร
อ่าเกษตรกรนะคะเพื่อนๆเกษตรกรก็สามารถออกรถได้ ออกง่ายไหมคะคุณแม่
ออกง่ายค่ะ
อ่าออกง่ายนะคะ แล้วคุณแม่รู้จักร้านเราได้ยังไงคะมีใครแนะนำไหมอ๋อแล้วก็ติดตามในเพจด้วยไหม
ก็มีคนแนะนำมา ค่ะ
อ่าติดตามในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็วันนี้ได้รับโปรโมชั่นอะไรไปบ้างคะ
ก็ได้เป็นช่วยดาว
ช่วยผ่อนช่วยดาวน์ ได้รับจริงๆใช่ไหมคะ
ได้รับจริงๆค่ะสองหมื่นห้า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ ได้รับจริงๆนะคะโปรโมชั่นช่วยดาวน์ค่ะคุณแม่ช่วยแนะนำเพื่อนๆนิดนึงค่ะเผื่อแบบมีใครที่กำลังตัดสินใจคิดอยากจะออกรถเหมือนกันกับเราอยู่เนี้ยค่ะ
ได้รับจริง ได้ค่ะเอ่อก็ทำนาเกษตรกรก็ออกรถได้แต่คิดไม่ออกบอกพี่นัทจัดให้
แนะนำเพื่อนๆนิดนึง ค่ะ อ่าวันนี้ออกรถกับพี่นัทเนาะค่ะยังไงก็ยินดีต้อนรับคุณแม่นะคะ
ค่ะ
เข้าสู่ครอบครัวรถโฟกัสเนาะเดี๋ยวดูแลต่อกันยาวๆเลยขอบคุณค่ะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด